ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ ผมก็คือผู้ป่วยครับหมอนรองกระดูก หลังทับเส้นนะฮะซึ่งมีอาการที่รุนแรงนะครับ ก็คือนอนติดเตียงมาประมาณสี่เดือนนะครับ แล้วผมก็สามารถที่จะรักษาตัวเองฮะจนหายนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ผมสามารถรักษาตัวเองฮะจนหายจากอาการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ผมเนี่ยเป็นหนักนะครับ เป็นหนักขนาดไหนก็คือเดินไม่ได้แล้วนะครับ ขาลีบไปข้างหนึ่งนะครับ มีอาการเจ็บปวดทรมานมากนะครับ ตลอดทุกวินาทีของลมหายใจนะครับ ทำให้ผมนั้นน่ะ ต้องนอนครับ เพราะว่าลุกขึ้นมานั่ง ก็เจ็บมากนะครับ ต้องนอน นอนก็ใช่ว่าจะไม่เจ็บนะครับ เจ็บน้อยนะครับ แต่ก็เจ็บนะครับ ก็เลย เอ่อนอนติดเตียงนะครับ คราวนี้ไอการเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยท่านผู้ชม มันมักจะเกิดอาการท้อใจนะฮะในการรักษาในการที่จะใช้ชีวิตดำรงต่อไปนะครับ มันทำให้เรานั้น ใจเสียนะฮะเพราะหนึ่งเลยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่น หรือว่า เป็นเสาหลักของครอบครัวได้นะครับ แล้วก็เราก็เป็นภาระเลยอะฮะต่อครอบครัว เพราะฉะนั้น สิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องเจอก็คือ จิตใจของเราครับมันจะอ่อนแอนะครับ มันจะย่ำแย่นะฮะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่แล้วอะนะเพราะว่ามันเจ็บมากมันทรมานจริงๆนะครับ อาการเจ็บของผมนี่ก็คือเอ่อมันเจ็บตอนแรกนะเจ็บในเบ้าก้นนะครับ เจ็บในเบ้าก้นในก้นกก ในบั้นเอวนะครับ แล้วก็ร้าวลงขานะครับ จากนั้นก็จะมีอาการชาฝ่าเท้า หลังแข็งปวดมากนะครับ หนักเข้าหนักเข้าเนี่ยก็จะมีอาการที่แบบ ปวดจัดคือปวดทรมานมากเหมือนกับว่าเราปวดฟันน่ะท่านผู้ชมเหมือนปวดฟันกรามเลย แต่มันย้ายไปอยู่ที่ ที่เอวที่ขาแทนนะครับ ซึ่งมันก็ไม่รู้สิว่าเป็นอะไรนะครับ ผมก็หาหมอครับทุกที่เลยไปหาหมอทุกที่ที่เขาว่าดีนะฮะที่เขาว่าสามารถรักษาเราหายได้ผมไปหมดนะครับ สุดท้ายมันก็ไม่หายครับท่านผู้ชมมันได้แค่บรรเทานะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วนะครับ หมอโรงพยาบาลใหญ่ที่ผมไปหาเนี่ยก็คือเป็นโรงพยาบาลค่ายทหารนะครับ ค่ายทหารซึ่งผมก็ ให้ผอ.ท่านเป็นคนรักษาเลยนะครับ ท่านก็รักษาผมมานานมากเลยนะ แล้วก็ได้ทำการฝังเข็มนะครับ เป็นจำนวนที่เยอะมากๆอ่ะเนาะโอ้โหเลยอ่ะเลยใบนัดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งผมก็ฝังมาตลอดนะครับ มันก็ทำให้เราดีขึ้นแหละฝังเข็มแต่มันก็ไม่หายสักทีนะครับ หมอก็เลยบอกว่า ไม่ไหวแล้วเนาะหนุ่ม เอางี้เดี๋ยวหมอจะเซ็นใบให้นะ แล้วก็จะส่ง จะส่งหนุ่มเนี่ยไปผ่านะที่ต่างจังหวัดเนาะเอาไหมนะแล้วมาคุยกันไอเราก็ไม่กล้าผ่าเนาะเพราะว่าเราก็คุยกับท่านหมอแล้วหมอก็บอกว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะแล้วเราก็ไม่ไม่การันตีหรอกเนาะไม่ไม่การันตีหรอกนะว่าผ่าแล้วมันก็จะหายนะเพียงแต่ว่าการผ่ามันการรักษาระดับหนึ่งอ่ะผมก็ฟังแล้วมันก็ ซุ่มเสี่ยงต่อตัวผมผมก็เลยไม่ผ่านะครับแล้วผมก็ไม่มีเงินด้วยตอนนั้นนะผมก็ไม่ผ่า จนกระทั่งเนี่ยผมก็ได้มาเจอวิธีรักษานี้นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยาวมากเรื่องนะ ผมไม่เล่าแล้วว่าผมเจออะไรถึงมารักษาตัวเองได้นะ เอาเป็นว่าผมได้วิชารักษามาก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปต่อไปว่าผมไปเจอมายังไงนะ คราวนี้ผมก็ได้วิธีรักษาครับ ผมก็รักษาตัวเองนะฮะท่านผู้ชมอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ แล้วก็ลุกขึ้นมาได้นะครับ จากนอนติดเตียงเนี่ยมันลุกขึ้นมาได้แล้วครับ แล้วก็รีบทำท่ารักษา ก็คือท่ายืนทำนะฮะที่ผมสอนท่านผู้ชมในคลิปเป็นจำนวนเยอะๆนี่แหละ ไอ้ท่ายืนนี่แหละมันทำให้ผมกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ขอบคุณนะฮะอาจารย์โสนะฮะที่ถ่ายทอดวิชาให้ผมนะครับ แล้วผมก็ทำตามสัญญาของอาจารย์นะก็คือนำวิชามาถ่ายทอดครับท่านผู้ชมให้กับท่านผู้ชมนี่แหละจะได้หายเหมือนผมนะอ่ะมาเกริ่นมาถึงตรงนี้ละก็ขอแสดงความดีใจครับกับ ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะที่นำคลิปผมไปทำแล้วก็ดีขึ้นบางคนทำสำเร็จก็หายเลยนะดีใจกับทุกคนด้วยนะที่ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับวันนี้ผมก็ <coughs> จะมาสอนวิธีรักษา ด้วยการใช้ท่ายืนท่าเดียวเนาะเพราะคิดว่าหลายๆท่านคงยังไม่ถึงกับป่วยติดเตียงไงก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ท่านอนทำนะแต่ท่านอนทำมาทำได้ไหมถ้าเกิดยังไม่ติดเตียงทำได้ครับแล้วก็ดีมากด้วยถ้าใครอยากทำท่านอนทำก็กดติดตามแล้วไปดูคลิป มันจะมีคลิปนอนทำอยู่นะท่านผู้ชมก็ทำตามมีแค่ห้าท่าเองครับแต่วันนี้จะสอนท่ายืนทำซึ่งเป็นท่ารักษาโดยตรงเลยนะครับอ่ะมาผมจะสอนก่อนนะวิธีแล้วผมจะอธิบายไปด้วยนะว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่คือท่ารักษานะฮะผมจะอ้าขาประมาณสี่สิบห้าองศานะอ่ะเข้าไปใกล้นิดนึงนะท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นชัดนะ นี่ครับผมจะอ้าขาประมาณสี่สิบห้าองศานะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะใช้นิ้วนะครับชิดติดกันนะฮะแล้วก็นิ้วหันเข้าหากันอย่างนี้นะครับแล้วผมก็จะเอาสันในมือทั้งสองข้างเนี่ยไปวางไว้ที่ขอบกางเกงในครับนะฮะแล้วก็ใช้อุ้งมือครับในการดันนะครับดูนะครับ นิ้วชิดติดกันหันเข้าหากันอย่าหันออกนะครับหันเข้านะครับไว้ที่ขอบเกงในนะครับอุ้งมือดันหน้าขาไว้นะครับจากนั้นผมก็จะย่อเข่าลงไปอย่างนี้ครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้น นะแขนซ้ายขวาก็จะดันนะฮะมันจะทำให้เรารู้สึกตึงที่สะโพกร้อนที่หลังครับตอนที่เราดันเนี้ยแขนทั้งสองข้างจะต้องตรงนะครับพอมันตรงนี้เสร็จปุ๊บให้ผู้ชมก้มหน้าลงไปแล้วก็เข่าตึงนะก้มอย่างนี้ครับ อ่าจะอยู่ลักษณะนี้แล้วนะครับเข่าก็จะตึงแขนก็ตึงนะครับ แขนนี่แนบลำตัวทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วเราก็ทำการโยกครับสามสิบครั้งครับโยกไปหนึ่ง สองเวลาโยกแล้วก็ผลักแขนออกไปด้วยนะครับเนี่ยผลักหน้าขาไปด้วยนะครับให้ได้สามสิบครั้งนะครับอย่ากั้นลมนะฮะก็ผลักไปนะครับ นับไปครับให้ครบสามสิบพอครบสามสิบก็พอครับพอพอก็ย่อเข่าแล้วก็ดันตัวเองขึ้นนะครับจังหวะในการทำครั้งแรกเนี่ยมันจะเจ็บปวดมากเลยนะท่านผู้ชมมันจะเจ็บปวดมากฟังให้ดีก่อนนะแล้วค่อยทำนะท่านผู้ชมต้องไปตรวจมาก่อนนะครับว่าท่านผู้ชมเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับถ้าท่านผู้ชมไปหาหมอเฉพาะทางแล้วเขาตรวจแล้วเนี่ยเขาฟันธงว่าท่านผู้ชมเป็นนะท่านผู้ชมก็มาทำตามวิธีของผมนะครับเวลาทำเนี่ยมันจะเจ็บปวดมากนะครับในช่วงเดือนแรก ฟังดีๆนะครับ ต่อมาในช่วงเดือนที่สองที่สามเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น และในที่สุดก็จะเบาแล้วก็หายในที่สุดถ้าท่านผู้ชมทำสำเร็จนะครับอ่ะคราวนี้มาดูเป้าหมายในการทำท่านี้นะการทำท่านี้เนี่ยถ้าคุณทำสำเร็จเมื่อไหร่มันจะมีเสียงกระดูกสันหลังอะดังนะครับดังแบบลูกระนาดเลยครับมันจะดังอย่างนี้ครับดังกรึบ แสดงว่ากระดูกสันหลังเรานะมันแยกออกจากกันแล้วนะครับถ้ามันแยกออกจากกันกรึบเมื่อไหร่เนี่ย ไอหมอนรองกระดูกที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับมันก็จะไหลกลับมาที่เดิม คลายเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วก็หายเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่า มันทำไม ถึงต้องกลับมาที่เดิมนะครับแต่ตอนนี้เราดูวิธีท่าท่ารักษาไปก่อนเพราะหลายๆท่านนะใจร้อนอยากเห็นท่ารักษาไม่อยากฟังนะครับผมก็เลยสอนท่าก่อนแล้วผมจะอธิบายทีหลังนะครับอ่ะคราวนี้ไอ้ท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมเนี่ยนะมันจะมีหลักสามข้อนะสามข้อนะท่านผู้ชมนะหนึ่งทำให้แขนตรงให้ได้นะครับสองอย่ากั้นลมหายใจสามให้ทำแรงๆนะฮะ ทำยังไงให้แขนตรงท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจเวลาทำเนี่ยครั้งแรกแขนจะงออย่างนี้ทุกคนนะครับ ก็เอาเข้าไปไม่ได้มันก็งอใช่ไหมเราก็คิดว่าแขนเรายาวเกินไปนะครับ แท้ที่จริงไม่ใช่ครับเราไม่เคยทำมาก่อนนะมันก็เลยทำไม่ได้แต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยครบเดือนหนึ่งอะทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลานะทำทุกวันนะครับแขนมันจะตรงอัตโนมัติเลยครับรอบละสามสิบครั้งสามสิบครั้งนะครับข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะแขนต้องตรงเดี๋ยวตรงเองครับแรกๆไม่ตรงยังไม่ต้องตกใจนะครับ ข้อที่สองเวลาทำนั้นให้ฝึกไว้ว่าอย่ากั้นอย่าเกร็งนะครับเพราะเวลาทำท่าผมแล้วเนี่ยมันจะมีอาการเจ็บปวดมากพอมีอาการเจ็บปวดปุ๊บเนี่ยเราก็จะเกร็งจะกั้นมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับเจ็บปุ๊บมันจะเกร็งเลยครับเราจะต้องสวนทางครับเจ็บอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับเพราะถ้าเกิดท่านเกร็งเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยท่านทำท่าผมเนี่ยกระดูกจะไม่ลั่นเลยเพราะเราเกร็งไว้พอเกร็งกระดูกมันก็ไม่ลั่นนะครับ โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นห้ามเกร็งห้ามกั้นถ้าเราเจ็บให้เราฝึกฝนในการรับความรู้สึกเจ็บไว้ให้ได้นะครับแล้วค่อยๆทำไปเรื่อยสูดลมหายใจยาวๆนะครับแล้วก็อย่าเกร็งอย่ากั้นนะข้อที่สองอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับข้อสุดท้ายครับให้ทำแรงๆให้ทำแรงๆนะฮะ ทำแรงๆหมายความว่าไงทำแบบนี้ฮะ ทำท่านี้แหละแต่โยกแรงๆครับเอาแรงๆฮะใส่หนักๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดหรือจะหักมันไม่หลุดไม่หักนะทำแรงๆโยกแรงๆนะครับคราวนี้ การให้โยกแรงๆก็หมายความว่าเราจะงัดกระดูกออกเราต้องใช้แรงครับบึกมันถึงจะออกนะถ้าเราทำช้าๆมันไม่ออกนะครับมันเบาไปเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มน้ำหนัก ก่อนที่ท่านผู้ชมจะทำแรงๆในข้อที่สามเนี่ยนะครับฟังดีๆนะครับท่านผู้ชมจะต้องแขนตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจก็คือผ่านข้อที่หนึ่งแล้วล่ะว่าเออแขนฉันตรงเรียบร้อยแล้ว ข้อที่สองฉันก็ไม่กั้นลมหายใจแล้วทำแรงๆเพราะฉะนั้นเอาข้อที่สามเนี่ยไปทำในเดือนที่สองที่สามเมื่อเรามั่นใจว่าเราแขนตรงแล้วไม่กั้นลมนะเราก็ทำในเดือนที่สามถ้าท่านผู้ชมทำครบสามกระบวนการนี้นะแล้วทำทุกวันนะ ผมตีให้เลยครับประมาณสองเดือนท่านผู้ชมก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับถ้าท่านผู้ชมทำสำเร็จได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบเมื่อไหร่นะครับเป็นลูกระนาดนะท่านผู้ชมก็หายเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องอดทนในการทำนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะพยายามทำให้ได้นะเพราะว่ามีคนทำตามคลิปผมแล้วหายเนี่ยมันเป็นจำนวนที่มากเหลือเกินนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อที่ผมพูดนะครับท่านผู้ชมก็ลงไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือคลิปที่ผ่านๆมาก็ได้นะครับก็จะมีท่านผู้ป่วยหลายท่านเลยนะครับที่เขาทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะเขาจะมาลงคอมเมนต์ให้เพื่อสร้างกำลังใจให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ เพราะเวลาเราชมวิดีโอไปแล้วเนี่ยบางทีเราก็ท้อใจว่าทำไม่ได้ใช่ไหมแต่พอเราอ่านคอมเมนต์มันจะมีกำลังใจครับอยากจะทำให้หายเหมือนกับท่านผู้ชมที่มาลงคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาลงคอมเมนต์ให้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับได้บุญด้วยกันนะครับเอาละคราวนี้ผมจะมาพูดรายละเอียดมาละเราเห็นท่ารักษาไปแล้วนะเรามาดูซิว่า ทำไมต้องใช้ท่านี้นะฮะหนึ่งหมอนรองกระดูกทับเส้นชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับมันก็คือหมอนนะครับหมอนตัวนี้มันจะอยู่กลางกระดูกสันหลังครับกระดูกสันหลังเรามันมีหลายข้อนะมันก็จะมีหมอนวุ้นนะหมอนเนี่ยหมอนรองกระดูกมันเป็นวุ้นนะครับมันจะรองกระดูกไว้นะครับ เพื่อไม่ให้กระดูกสันหลังเรานั้นชนกันนะครับแล้วมันก็ทำให้กระดูกเราเนี่ยโค้งงอได้หลังเราโค้งงอได้นะครับเพราะฉะนั้นวุ้นวุ้นวุ้นมีสำคัญไหมหมอนรองกระดูกสำคัญไหมโคตรสำคัญอย่าเอามันออกไปนะครับเพราะมันสร้างใหม่ไม่ได้แล้วนะครับเราต้องรักษามันไว้นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะไอ้หมอนตัวนี้ที่มันรองไว้เนี่ยมันมักจะไหลออกมาครับซึ่งวิธีมันไหลออกมามันจะไหลออกแบบสองวิธีนะครับผมจะอธิบายชัดๆเลยนะวิธีที่หนึ่งเขาเรียกปิ้นนะท่านผู้ชมมันก็จะปิ้นออกมานิดนึงนะครับคือมันจะปิ้นออกมาประมาณมิลนึงอะมิลสองมิลนี่แหละคราวนี้เวลาเราไปทำเอ็กซเรย์หรือทำ เอ็ม อาร์ ไอ เราจะเห็นฟิล์มเลยว่ามันปิ้นออกมานิดนึงจริงๆนะฮะและไอ้ส่วนที่ปิ้นนี่แหละครับมันไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาท พอโดนเส้นเลือดเส้นประสาทปุ๊บก็จะมีอาการเจ็บโดนเส้นประสาทนะมีอาการเจ็บปวดทรมานระคายเคืองนะครับพอไปโดนเส้นเลือดเลือดก็จะไปเลี้ยงขาน้อยเพราะว่าเลือดจะส่งไปเลี้ยงขาน้อยพอมันส่งไปเลี้ยงขาน้อยมันก็จะเกิดอาการชาร้อนเผาครับ นะฮะนี่คือหมอนรองกระดูกปิ้นไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับข้อที่หนึ่งซึ่งกรณีที่หนึ่งที่ปิ้นเนี่ยรักษาง่ายถ้าท่านผู้ชมรักษาตามคลิปผมนะ ทำท่าผมนะผมตีให้เลยครับประมาณเดือนเดียวหายแน่นอนสำหรับคนที่ปิ้นออกมานะครับนิดหน่อยเพราะว่าถ้าทำท่าผมเนี่ยมันจะยืดกระดูกสันหลังออกครับกรึ๊บมันก็จะกลับที่เดิมได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นท่าผมเนี่ยสามารถทำให้หายได้ในระยะสั้นมากสำหรับคนที่ปิ้นนะครับอ่ะมาดูกรณีที่สองนะครับ กรณีที่สองนี่เขาเรียกว่าไหลครับมันไม่ปิ้นออกมาแล้วครับคราวนี้มันไหลออกไปเลยครับพอไหลออกไปทั้งยวงแบบนี้เนี่ยเวลาเราทำ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็กซเรย์ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ากระดูกชิดติดกันตรงนั้นไม่มีหมอนกันรองกระดูกแล้วนะ ดูฟิล์มได้เลยนะครับ ไอ้หมอนตัวเนี้ยมันไหลออกไปเลยครับคราวนี้แล้วมันก็กลับไม่ได้ครับเพราะว่ากระดูกได้ปิดชิดแล้วนะครับมันก็กลับไม่ได้นะครับเครื่องเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลเครื่อง action นะที่มันง้างกระดูกมันก็ง้างได้ไม่พอครับมันก็กลับไม่ได้นะครับ แล้วหมอนรองกระดูกไปไหนอ่ะมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทคราวนี้ไม่ไปโดนแล้วนะคราวนี้ทับลงไปเลยครับพอทับมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะมีอาการปวดร้าวและชาที่มากกว่าไปพิงถึงสามเท่านะครับซึ่งทรมานมากนะครับใครที่เป็นนี่จะรู้ดีนะครับคนที่ไม่เป็นไม่รู้หรอกแต่คนที่เป็นเนี่ยโอ้โหเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับทรมานมากนะครับ อ่ะคราวนี้มันไหลไปทับปุ๊บเนี่ยจะเอามันกลับมามันเป็นเรื่องยากแล้วครับตอนนี้ต้องทำท่าที่ผมสอนนี่แหละนะครับ โดยต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะครับให้กระดูกสันหลังนั้นเคลื่อนตัวแล้วมีเสียงดังแบบลูกระนาดให้ได้ดังกึ๊บถ้ามันดังกึกเดียวเนี่ยมันอาจจะดังข้อเดียวซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันไปโดนข้อที่เป็นหรือเปล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอกาสหายมันก็น้อยแต่ถ้าเกิดใครทำดังแบบลูกระนาดดังกึ๊บอย่างเงี้ย แน่นอนครับโอกาสหายมันเยอะมากนะฮะมันเยอะจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นต้องทำให้กระดูกสันหลังนั้นดังให้ได้นะครับดังแบบลูกระนาดนะครับคราวนี้ท่านผู้ชมก็เข้าใจแล้วว่า ที่เรามีอาการเหล่านี้ก็เพราะว่าหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทมองเห็นภาพรวมอย่างชัดเจนแล้วใช่ไหมคราวนี้ท่านผู้ชมเนี่ยก็ห้ามโดนใครหลอกลวงอีกนะครับเช่น มียาวิเศษ ยาสมุนไพรมีวิธีนู่นวิธีนั่นที่จะทำให้กินเข้าไปปุ๊บกระดูกก็จะง้างออกจากกันปื๊ดแล้วหมอนรองกระดูกกลับที่เดิมซึ่งมันไม่มีเราเราใช้ความคิดนะเราใช้ไต่ตรองดูซิว่ามันมีไหมยาที่กินไปแล้วกระดูกจะง้างออกแล้วกลับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่จะให้มันง้างออกก็คือการทำกายภาพบำบัดเท่านั้นนะครับมันถึงจะง้างออกได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาหลอกเราได้นะครับเอาละคราวนี้ เมื่อท่านผู้ชมเข้าใจแล้วว่าต้นเหตุคือหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดประสาทคราวนี้ท่านผู้ชมมาดูนะครับมาดูนะครับฟังดีๆนะครับว่ามันไหลออกไปได้อย่างไรนะครับอันนี้สำคัญละ คือการที่มันไหลออกไปได้เนี่ยก็เพราะว่าตัวเราทำให้มันไหลออกไปนะครับเราเนี่ยมักจะยืนนานเกินนะครับนั่งนานเกินครับยกของหนักบ่อยเกินไปนะครับสามหลักเนี้ยมักจะทำให้หมอนรองกระดูกไหลออกมานะครับนานแค่ไหนถ้าท่านผู้ชมยืนหรือนั่งนานเกินวันละสมมติยืนติดต่อกันนะครับวันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะฮะแล้วท่านผู้ชมทำอย่างเงี้ยติดต่อกันไประยะเวลาสักห้าปีถึงสิบปีนะ เป็น เป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่คนที่ใช้ร่างกายอย่างสมบุกสมบันนะครับคราวนี้แหละเราก็มาดูกันนะครับว่าใครครับที่เป็นอยู่แล้วไม่รู้ตัวแล้วก็ยังทำซ้ำๆมันก็เลยทำให้ไหลและปิ้นออกมามากๆนะครับเพราะเราไม่รู้นะฮะ การยืนที่ทำแบบนี้นะแล้วก้มไปนิดนึงเงี้ยแล้วก็ทำงานอะไรไปยืนแบบนี้แล้วก้มไปนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่จะเป็นโคตรสูงเลยนะครับ วันหนึ่งบางคนทำแบบนี้นะประมาณถึงแปดชั่วโมงนะครับเช่นช่างตัดผมช่างสระผมใช่ไหมพ่อค้าตามตลาดนัด พนักงานที่ทำงานในห้างเนี่ยเป็นหมดยืนนานนะครับสำหรับคนที่นั่งนานเกินไปนะครับยกตัวอย่างเลยนะครับ ขับแท็กซี่ ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งทำงานหน้าโต๊ะคอม และยังมีอีกหลายๆอาชีพที่นั่งทั้งวันนะฮะนั่งไปเลยอย่างเงี้ยแล้วหลังคอมแล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยติดต่อกัน วันละ หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วเป็นระยะเวลายาวนานถึง ห้าหก ปีเนี่ย ว่ามันมีโอกาสเป็นสูงมากครับเพราะฉะนั้น ต้องจำไว้ดีนะครับอย่านั่งนานอย่ายืนนานนะครับกรณีสุดท้ายไอ้กรณีที่สามก็คือยกของหนักบ่อยๆนะฮะก็คือคุณไม่รู้วิธียกคุณก้มไปยกเลยอย่างเงี้ย ก้มไปยกเลยอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะฮะ ติดต่อกันสัก ห้าหก ปีอะยังไงก็เป็นนะครับเพราะการยกที่ถูกต้องย่อลงไปแล้วยกใช่ไหมอันนี้ก้มยกเพราะว่าขี้เกียจหลังก็ไปได้ง่ายนะครับกรณีต่อมาก็คือพวกกระแทก ตกจากที่สูง เล่นกีฬา อุบัติเหตุทางรถยนต์อะไรก็ตามที่เกิดการกระแทกหรือการบิดตัวที่รวดเร็วเกินไปทำให้หมอนรองกระดูกปิ้นออกมาได้ครับแล้วไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทอย่างฉับพลันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ระมัดระวังนะครับอันสุดท้ายคือโคตรอภิมหาแห่งความซวยนะครับก็คือไอและจาม ไอและจามฟังไม่ผิดครับคนที่ไอและจามโดยที่ไม่รู้ตัวมันแรงเกินไปนะครับตื่นเช้ามากำลังแปรงฟันอยู่ในห้องน้ำ ปรากฏว่าแปรงไปปุ๊บละอองแปรงสีฟันเข้าจมูกฮัดเชยครับฮัดเชยเต็มที่เลยนะฮะหมอนรองกระดูกปิ้นออกไปเลยครับปึ๊ดซุดอยู่ในห้องน้ำตรงนั้นเลยเพราะว่ามันมันแบบฉับพลันและรุนแรงนะครับ ต้องระมัดระวังนะฮะเอาละเข้าใจกันหมดแล้วเนาะว่าเหตุใดหมอนรองกระดูกถึงไหลออกไปนะเข้าใจหมดแล้วนะคราวนี้ท่านผู้ชมก็เก็ตแล้วว่าเออฉันเข้าใจหมดแล้วเว้ยโรคที่ฉันเป็นอยู่มันเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะทำท่ารักษาที่ผมสอนแบบเมื่อกี้ได้เลยนะครับหายแน่นอนนะฮะ รายการผมก็จะมีอย่างเงี้ยทุกทุกอาทิตย์นะผมก็ทำรายการอย่างนี้ไปเรื่อยๆเผยแพร่วิธีรักษาให้กับท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมจะได้ไปรักษาตัวเองนะครับใครที่ชอบรายการผมนะฮะสามารถที่จะ สนับสนุนรายการผมได้นะครับด้วยการโดเนทตามหมายเลขที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ศรัทธาครับห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ท่านคิดว่าเออ รายการดีนะจะส่งเสริมให้คุณมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก้าวเดินต่อไปได้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่โดเนทมาเป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะมาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะมาบอกกับท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมจะต้องใจเย็นๆนะครับถ้าท่านผู้ชมเจอคลิปผมแล้วเนี่ยท่านผู้ชมโชคดีมากแล้วนะครับโชคดีมากๆยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านนะครับท่านผู้ชมถูกหวยสามสิบล้านไม่มีวิธีรักษาท่านผู้ชมก็ต้องทรมานไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ท่านผู้ชมเจอวิธีรักษาเนี่ยคือโคตรโชคดีแล้วคราวนี้พอเจอมันแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมขาดกำลังใจก็อ่านคอมเมนต์ใต้คลิปเยอะๆนะครับแล้วก็มาทำตามคลิปนะครับท่านผู้ชมก็จะดีขึ้นแน่นอนนะครับ คราวนี้มาถึงปัญหาในการทำนะครับคือผมจะตอบปัญหาให้นะครับหลายๆท่าน มีปัญหามากเลยในการทำท่าผมนะครับปัญหาข้อที่หนึ่งครับท่านผู้ชม ทำแขนไม่ตรงสักทีนะก็ทำมาหลายอาทิตย์แล้วนะแต่แขนไม่ตรงสักทีเลยทำไงดีคะ ก็ทำต่อไปนะครับเพราะแรกๆเนี่ยมันก็ตรงยากจริงๆอะแหละแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมตั้งใจทำนะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบละสามสิบครั้งพยายามโฟกัสไปที่แขนแรกๆมันก็จะงออย่างนี้แหละครับพอทำไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆตรงครับมันก็จะตรงในเดือนที่สองนะฮะหรืออาจจะช้ามานิดหน่อยแต่ก็ค่อยๆฝึกไปรับรองว่าตรงแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากให้มันตรงเร็วกว่านั้น ระยะเวลานะให้ท่านผู้ชมนะเอาผ้าขาวม้ามาครับ แล้วก็พันพาดก้นมาแล้วก็มัดไว้ข้างหน้าแล้วเอามือจับผ้าขาวม้าไว้นะครับแล้วก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะฮะมือมันจะจับผ้าขาวม้าไว้มั่นคงมากเลยนะแล้วก้มทำได้นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาคำถามต่อไปก็คือเอ่อดิฉันเนี่ยเป็นเหมือนที่จ่าพูดเป๊ะเลยนะอาการมันเหมือนเลยนะดิฉันปวดสะโพกร้าวลงขามีก้อนกลมๆอยู่ในก้น ไอ้ก้อนกลมๆที่อยู่ในก้นนะมันก็คือกล้ามเนื้อที่หดตัวไม่ต้องตกใจนะเอามือจับมาในก้นจะเห็นว่าเอ้ยทำไมมีก้อนอะไรกลมๆและปวดด้วยมันเป็นกล้ามเนื้อที่หดตัวนะฮะเออเนี่ยดิฉันมีอาการแบบนี้เหมือนที่จ่าพูดเป๊ะเลยเนี่ยดิฉันเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือเปล่าโอ้โห คือผมไม่ใช่หมอนะผมบอกก่อนนะผมเป็นผู้ป่วยที่หายแล้วนะครับอาการที่คุณบอกมามันใช่เลยคุณเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแต่คุณจะต้องให้หมอท่านนะวินิจฉัยแล้วก็ฟันธงนะว่าคุณเป็นนะผมไม่สามารถจะบอกได้ใช่ไหมเพราะบางทีอาการมันใกล้เคียงกันแต่มันไม่ใช่โรคนี้นะครับมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นหาหมอเฉพาะทางก่อนนะให้เขาฟันธงแล้วค่อยมาทำโอเคไหมครับอ่ะ คำถามต่อไปผมเนี่ยนะครับเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเลยนะเป็นเลยนะครับแล้วผมก็ทำตามจ่ามาแล้วด้วยประมาณสักสี่เดือนแล้ว เข้าเดือนที่ห้าแล้วผมยังไม่หายเลยครับจ่าทำไงดีคราวนี้ผมก็ถามย้อนกลับไปนะครับ คุณเป็นมานานแล้วแล้วคุณทำไปห้าเดือนนะผมถามว่าคุณมีอาการดีขึ้นไหมอ่าคุณทรมานเหมือนเดิมไหมคุณเดินได้ไหมคุณทำงานได้ได้ดีขึ้นไหม คุณต้องทำได้ดีขึ้นใช่ไหมคุณต้องหายทรมานมากขึ้นแต่สิ่งที่คุณพูดว่ามันยังไม่หายเลยก็คือว่ามันยังไม่หายสนิทก็มันจะอาจจะมีอาการที่ชาที่ปลายเท้าอยู่ทำให้เดินแบบว่าทรงตัวไม่ดีมากนักนะฮะก็ไม่ต้องตกใจครับท่านผู้ชมมันคืออาการปลายๆของมันนะครับถ้าชาที่ปลายเท้าแล้วเนี่ยนะทำต่อไปครับทำไปเรื่อยครับจนกว่ามันจะหายขาดไปเลยครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะว่าเฮ้ยทำมาห้าเดือนไม่หายทำมาหกเดือนไม่หายมันต้องดีขึ้นครับไม่หายมันก็ดีขึ้นนะแล้วท่านผู้ชมทำไปเรื่อยสุดท้ายมันก็จะหายโดยที่ท่านผู้ชมไม่รู้ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำไปเรื่อยหายแน่นอนทำตามที่ผมบอกนะครับ หายชัวร์ครับอ่ะข้อต่อไปนะฮะผมเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะ แล้วผมผ่าตัดมาแล้วเนี่ยผมทำตามจ่าได้ไหมโอ้ยคำถามดีมากเลยนะครับ คนที่ผ่าตัดมาแล้วนะครับ แล้วมีเหล็กอยู่ข้างในนะครับ ห้ามทำ คนที่ผ่าตัดมาแล้วแล้วมีเหล็กอยู่ข้างในห้ามทำนะโอเคไหมเพราะผมไม่รู้ว่าเหล็กมันจะหลุดหรือเปล่านะผมก็เลยห้ามไว้ก่อนนะครับ ข้อที่สอง ผมผ่าตัดมาแล้วก็จริงแต่ผมไม่มีเหล็กอยู่ข้างในผมทำตามได้ไหมอ่า เยี่ยมนะครับ ทำได้ครับทำได้เลยนะครับเพราะว่า ท่านผู้ชมไม่มีเหล็กอยู่ข้างในมันไม่หลุดแน่แต่ท่านผู้ชมจะต้องพักฟื้นรักษาแผลที่ผ่ามาแล้วเนี่ยอย่างน้อยนะครับหกเดือนถึงหนึ่งปีให้มันสนิทก่อนแล้วค่อยทำแล้วท่านผู้ชมก็จะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะครับแต่ก็จะหายช้ากว่าคนที่ยังไม่ได้ผ่าหน่อยนะครับก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ อ้าวกระดูก กระดูกเสื่อมทำได้ไหมเพราะว่ากระดูกเสื่อมเนี่ยมันมีอาการเหมือนกับหมอนรองกระดูกทับเส้นเลยทำได้ไหมกระดูกเสื่อมนะครับผมตอบตรงนี้นะผมตอบอ้างอิงจากคอมเมนต์นะครับคือมีคอมเมนต์หลายท่านผู้ชมนะที่เป็นกระดูกเสื่อมแล้วมาทำท่าผมนะก็มีอาการดีขึ้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมตอบว่าทำตามได้นะครับคนที่เป็นหมอนกระดูกกระดูกเสื่อมนะครับอ้าวต่อไปนะฮะแล้วคนที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมล่ะ ฟังดีๆนะฮะหมอนรองกระดูกเสื่อมล่ะทำได้ไหมตอบตรงนี้นะครับไม่ทราบนะครับเพราะผมไม่ได้เป็นนะครับผมเลยไม่รู้นะครับว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมมันทำได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตอบตรงนี้นะผมไม่รู้จริงๆนะครับเอาต่อไปนะครับ กระดูกพรุนทำได้ไหมฟังดีๆนะครับกระดูกพรุนทำได้ไหมตอบตรงนี้เลยนะครับทำไม่ได้นะครับ กระดูกพรุนตามนิยามของผมนะที่เข้าใจนะผมก็คิดว่ากระดูกชิ้นเอ่อชิ้นหรือส่วนนี้ที่เขาบอกว่าพรุนเนี่ยมันไม่แข็งแรงมันเปราะบางมันถึงพรุนใช่ไหมท่านผู้ชมไปทำตามผมมันอาจจะเกิดอาการเสียหายหักแตกได้เพราะฉะนั้นผมเลยห้ามไว้ก่อนว่าผมไม่รู้ผมตอบไม่รู้นะผมผมผมตอบว่าทำไม่ได้เพราะผมไม่รู้นะครับก็ตอบไปนะครับอ่ะก็คำถามก็เยอะเนาะผมก็พยายามที่จะจำแล้วก็เอามาตอบให้ท่านผู้ชมตลอดนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะที่กำลังทำท่าผมอยู่นะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทำสำเร็จโดยเร็ววันนะครับแล้วก็หายในที่สุดนะครับคนที่ยังทำแล้วไม่หายเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วยังไม่ได้พักเลยก็คือว่าทำงานประจำที่มันส่งผลให้เป็นมากขึ้นนั่นแหละแล้วก็ทำท่าผมไปด้วยนะครับมันก็หายช้าจริงๆเพราะว่าเราก็หลบเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมงานประจำมันก็ต้อง ทำให้เราต้องเลี้ยงครอบครัวนะเป็นสัมมาอาชีพเราก็ไม่สามารถที่จะหยุดได้ใช่ไหมเราก็ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังตัวเองแล้วก็ทำท่าผมไปเรื่อยๆรับรองว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครสามารถหยุดงานได้สักเดือนสองเดือนแล้วรักษาเลยนะหายแน่นอนนะครับหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะวันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์ครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะหัวรถจักรไอน้ำนะครับโอ้โหอันนี้ก็ต้องไม่ต่ำกว่าแปดสิบปีแล้วนะครับหัวรถจักรไอน้ำครับสวยมากเลยทีเดียวนะฮะก็สามารถมาถ่ายรูปกันได้ที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์แล้วก็โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมก็จะมาทำรายการดีๆอย่างนี้ให้กับท่านผู้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ